สวัสดีครับ กับผมอภิเลิศพิเดชสกุลนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงานเรื่อง Ubuntu บน VMware นะครับ โดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของ Virtual Machine Name นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับ โดยเช่น Memory ก็จะมีทั้งหมด สี่ กิกนะครับ แล้วก็ใช้ Processor สอง นะครับ Hard disk อีก ยี่สิบ กิก แล้วก็ตัวไฟล์ Media นะครับ แล้วก็ Network ที่ต่อแบบ Bridge นะครับ โดยก็จะมีของตรง ยู เอส บี Sound Card แล้วก็ Printer กับการ detect หน้าจอนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการที่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอิน โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ โดยหากที่เข้าไปที่เบราว์เซอร์แล้ว ก็จะพบว่าสามารถเข้าเว็บไซต์ได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ ทางด้านของคำสั่ง Linux ผ่าน Terminal นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาเริ่มด้วยคำสั่งที่จะเปลี่ยน directory นะครับ โดยอย่างตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปที่ desktop นะครับ หลังจากนี้เองก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์ให้ดูนะครับ โดยการใช้คำสั่ง mkdir นะครับ เพื่อสร้าง directory ขึ้นมา ก็ใช้ชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโฟลเดอร์ก็จะขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ rmdir เราได้ชื่อโฟลเดอร์ก็จะสามารถลบ directory หรือโฟลเดอร์นั้นๆได้นะครับ แล้วก็ใช้พวก directory ว่าเราอยู่ไหนได้โดยใช้ pwd นะครับ แล้วเมื่อเราพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้ว เราก็สามารถใช้ clear เพื่อ clear terminal ให้กลับไปที่หน้าเริ่มต้นได้นะครับ ก็จะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ